อาแปะเล่าเรื่อง
เสียงพูดคุยตกลงซื้อขายที่ดินของสองคนดังขึ้นมาเป็นระยะ ก่อนที่ไม่นานเสียงเหล่านั้นก็จบลง และชายหนุ่มก็เดินกลับมาที่รถ ด้วยสีหน้าที่ดูอารมณ์ดี เป็นไงบ้างคะคุณ ตกลงซื้อขายที่ดินนี้ได้ไหมคะ เมื่อชายหนุ่มเข้ามานั่งในรถ เสียงของภรรยาสาวก็ถามขึ้นทันทีด้วยความตื่นเต้น เมื่อได้เห็นใบหน้าสามีของเธอนั้นดูมีความสุข แน่นอนสิครับ แถมคุณป้าแกยังให้ราคาถูกมากๆอีกด้วยนะ ผมว่าการลงทุนครั้งนี้เนี่ย ยังไงเราก็คุ้มแหละ ดีจังเลยค่ะ อืม อย่างนั้นเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะคะ เราจะได้คุยงานว่าเราจะสร้างหมู่บ้านกันแบบไหนดี เออ ได้เลยครับ เมื่อตกลงกันแล้ว สองสามีภรรยาก็พากันขับรถออกจากพื้นที่นั้นไป หลังจากที่ตกลงเรื่องผู้รับเหมาก่อสร้างได้เรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มก็เริ่มส่งคนมาสำรวจพื้นที่ ก่อนที่เขาจะพบว่าในพื้นที่ที่ทำการซื้อมานั้น มีศาลเจ้าไม้เก่าๆตั้งอยู่หลายจุด เออ แปลกนะ ตอนที่ผมซื้อมาคราวก่อนเนี่ย ก็ไม่เห็นเจ้าของจะพูดอะไรเลย เอาไงดีครับ จะให้คนงานทำลายเลยไหมครับคุณใหญ่ ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าใหญ่ ใช้เวลาครุ่นคิดสักพักก่อนจะส่ายหน้าอย่างช้าๆ อืม ผมว่าเดี๋ยวผมโทรไปถามเจ้าของคนเก่าดูก่อนดีกว่านะ หลังจากที่ต่อสายอยู่สักพักใหญ่ ในที่สุด ปลายสายก็มีเสียงตอบรับจากคุณป้าคนหนึ่ง พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ สวัสดีค่ะ นั่นใครคะ สวัสดีครับ ผมคือคนที่ไปซื้อที่ดินของคุณเมื่อวันก่อนนะ จำได้ไหมครับ ฝ่ายนั้นนิ่งเงียบไปสักพัก ก่อนจะส่งเสียงตอบรับด้วยความสดใส อ๋อ คุณใหญ่นั่นเอง ว่ายังไงคะ พื้นที่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ ถึงได้โทรมา เออ ใช่ครับ คือว่าวันที่ก่อนที่ผมไปซื้อนั้นน่ะ ผมไม่ทันสังเกตเห็นศาลเจ้าเก่าๆที่ตั้งอยู่เลยอะ ไม่ทราบว่าผมเนี่ยจะให้คนงานเนี่ยรื้อมันออกได้ไหมครับ พอฝ่ายนั้นได้ยินคำว่าศาลเจ้า ก็มีน้ำเสียงโมโหขึ้นมาทันที จนใหญ่รู้สึกแปลกใจ ไม่ได้นะคะ จะรื้อไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ ทำไมวันนั้นคุณไม่ดูดีๆก่อนล่ะ แล้วถามให้ละเอียดก่อน บอกเลยนะคะว่าฉันไม่คืนเงินหรอก ปัญหาของคุณคุณก็แก้เองสิ ตอนนี้ฉันยุ่งอยู่แค่นี้นะคะ หลังจากที่ใหญ่โดนคุณป้าเจ้าของที่คนเก่าโวยวาย ก่อนจะถูกตัดสายไปดื้อๆ เขาก็ได้แต่ทำสีหน้าไม่เข้าใจ จนคนงานที่จ้างมาต้องทักถามขึ้นอีกครั้ง เอายังไงดีครับคุณใหญ่ ถ้าไม่รื้อล่ะ แบบบ้านที่เราคุยกันไว้ก็จะสร้างไม่ได้นะครับเนี่ย ใหญ่ค่อนข้างใช้ความคิดอย่างหนัก ก่อนจะตัดสินใจเด็ดขาด ในที่สุดว่าให้รื้อถอนศาลไม้ออกไป ยังไงมันก็เป็นพื้นที่ของเขาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอความเห็นจากเจ้าของคนเก่าเลยสักนิด งั้นรื้อเลยครับ แต่ก็อย่าลืมไปทำพิธีขอขมาอะไรก่อนกันแล้วกัน ไงผมรบกวนช่างหน่อยกันแล้วกัน ผมจะต้องไปทำธุระต่อ อืม ช่าง ไงผมก็ฝากที่นี่ด้วยกันแล้วกันนะครับ หลังจากที่ใหญ่กลับบ้านไปแล้ว พวกคนงานที่เหลือก็เริ่มการรื้อถอนศาลเจ้าทันที โดยไม่ทำพิธีขอขมาแต่อย่างใด เพราะกลัวว่าจะเสียเวลา แต่หลังจากที่พวกเขารื้อถอนศาลออกไปแล้วนั้น ก็เริ่มเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นมา เริ่มจากรถที่เคยใช้ขนอุปกรณ์ก่อสร้างและคนงาน ก็ดับเสียดื้อๆอย่างนั้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ รถคันนี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อน ทำให้คนงานต้องเสียเวลาไปไม่น้อย หลังจากนั้นตกดึกก็มักจะมีเหตุการณ์ชวนขนลุกเกิดขึ้น ที่พักคนงานหลายคนต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า มักจะมีคนแปลกหน้าขอเข้าที่พักไปอยู่ด้วย บางคนก็เจอคนแก่เข้ามาถาม บางคนก็เจอเป็นเด็ก บางทีก็เจอหญิงสาวหน้าตาสะสวย แต่พอไม่มีคนงานให้เข้ามาทำให้คนเหล่านี้มีสีหน้าไม่พอใจ ก่อนจะจากไป เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอยู่แทบทุกคืน จนคนงานหลายคนต่างก็ทรุดโทรมเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้งานที่ออกมานั้นไม่ได้มาตรฐานตามไปด้วย จนมีอยู่คืนหนึ่ง ที่คนงานทุกคนต่างก็ฝันเป็นแบบเดียวกันอย่างน่าประหลาด พวกเขาฝันว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่เคยขอเข้าที่พักเหล่านั้น หมายจะเอาชีวิตพวกเขา พอพวกคนงานตื่นมาก็พบว่าบนตัวของพวกเขามีรอยแดงจ้ำๆเต็มไปหมด ราวกับถูกบีบอย่างแรง แล้วเสียงคนงานบางคนก็ตะโกนขึ้น ไม่เอาแล้ว ผมไม่อยากทำที่นี่แล้ว ผมว่าที่นี่ผีมันดุจริงๆนะครับ หลังจากที่ทนเจอเรื่องราวเขย่าวขวัญมานาน ในที่สุด คนงานหลายคน ก็หมดความอดทน ก่อนจะพากันไปประท้วงที่บ้านใหญ่กันอย่างเอิกเกริก เดี๋ยวสิครับใจเย็นๆกันก่อนจะมีผีได้ยังไง ตอนไปรื้อศาลผมก็บอกหัวหน้าคนงานแล้วนี่ว่าให้ทำพิธีขอขมาแล้วไม่ใช่หรอ หลังจากที่ใหญ่ พูดประโยคนี้จบ เหล่าคนงานก็ต่างทำสีหน้าแปลกๆขึ้นมา จนเขารู้สึกว่าไม่ชอบมาพากล พวกเขาเงียบกันไปสักพักใหญ่ จนในที่สุด ก็มีคนงานคนหนึ่ง พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นๆว่า ความจริงแล้วพวกเราก็ไม่ได้ทำพิธีกันเลยครับคุณใหญ่ อ๋อแบบนี้นี่เอง ทั้งๆที่ผมบอกพวกคุณแล้วเนี่ยนะ งั้นเอาอย่างนี้ เราคงต้องไปทำพิธีขอขมากันใหม่แล้วล่ะ หลังจากใหญ่พูดจบก็ไม่รอช้า เขารีบพาคนงานทั้งกลุ่มไปจัดแจงข้าวของเพื่อเตรียมไปขอขมาสิ่งที่เคยอยู่ในศาลเจ้านั้น เมื่อพอไปถึงพื้นที่ก่อสร้าง บรรยากาศโดยรอบก็เย็นจะเยือกขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาใกล้พลบค่ำ บรรยากาศเงียบและวังเวง ทำให้เหล่าคนงานตัวสั่นด้วยความกลัวได้ไม่ยาก พอใหญ่เริ่มจัดตั้งเตรียมของจุดธูปเทียนเพื่อขอขมา จู่ๆก็มีลมกรรโชกพัดแรงมาจนข้าวของ ที่วางอยู่ ล้มระเนระนาด ราวกับว่าเจ้าที่เจ้าทางที่อาศัยอยู่ที่นั้นไม่ต้องการขอขมาอีก ต่อจากนั้น สายลมแรงนั้นก็ได้พัดผ่านไป เงาดำทะมึนมากมาย ก็ปรากฏขึ้นล้อมรอบพวกเขาเอาไว้ ในเงานั้น มีสายตาแดงก่ำนับสิบคู่ จ้องไปที่ใหญ่และคนงานทั้งกลุ่มด้วยความอาฆาตแค้น ทั้งใหญ่และคนงานที่ได้เห็นแบบนั้น ก็พากันวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไปคนละทิศคนละทาง หลังจากวันนั้น ใหญ่ก็พยายามหาผู้รับเหมาก่อสร้างรายใหม่ แต่สุดท้ายพอวิญญาณเหล่านั้นทำให้คนงานกลุ่มใหม่ๆก็หนีไปอีกเช่นเคย ใหญ่คิดแล้วคิดอีก สุดท้ายก็ได้ข้อสรุป เขาจะยอมขายที่ดินที่ดินแปลงนี้ในราคาที่ถูกลง และในวันที่ใหญ่เข้าไปถ่ายรูปสถานที่นั้น บรรยากาศโดยรอบเงียบสงบผิดปกติ แม้จะเป็นตอนกลางวัน ไม่มีแม้แต่เสียงลม จนเขารู้สึกอกสั่นขวัญแขวนไม่น้อย เขาจึงรีบตัดสินใจ ขึ้นไปที่ชั้นสองของโครงการบ้านหลังหนึ่ง เพื่อรีบถ่ายสภาพแวดล้อมจากมุมสูง และในขณะนั้นเอง ระหว่างที่เขากำลังยืนมินเมอยู่ริมระเบียงของบ้าน ที่ไม่มีรั้วกั้นกำแพง อยู่ๆก็มีลมกรรโชกพัดแรง พัดเข้ามาปะทะตัวของใหญ่ ทำให้ใหญ่เสียหลัก และในจังหวะที่ตัวเขากำลังร่วงลงสู่พื้นเบื้องล่าง พลันสังเกตเห็นกลุ่มเงาดำทะมึน ที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับตนเมื่อครู่ พากันจับจ้องสายตาหวาดกลัวมาที่เขา ก่อนจะส่งเสียงหัวเราะอย่างประหลาดออกมา ยังไม่ทันที่ใหญ่จะได้ตอบสนองอะไร ร่างของใหญ่ก็ตกกระแทกพื้นอย่างรุนแรง ศีรษะกระแทกเข้ากับเสาปูนที่ถูกกองไว้อย่างหยาบๆส่งผลให้ของเหลวสีแดงหนืด และสีขาวไหลปะปนกันออกมาอย่างช้าๆ การสูญเสียสามีในครั้งนั้น ทำให้ภรรยาของใหญ่ ได้มารับรู้ความจริงว่า ศาลเจ้าไม้ร้างเก่าๆนั้น แท้จริงแล้ว ถูกสร้างเอาไว้เพื่อกักขังวิญญาณเร่ร่อน ที่เคยเสียชีวิต อย่างไม่เป็นธรรมเอาไว้
อย่าลืมกดติดตาม กด SUBSCRIBE และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ